อีกคลาสหนึ่งที่ต้องทำด้วยถึงจะได้ diamond มากับมีดก็คือ Special นะฮะที่ต้องทำด้วย quest ของ Special เนี่ยสเปรย์อันนี้ก็คือเก็บ kill นะฮะห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ kill นะฮะ Strafe เนี่ยอันเนี้ยเป็น quest long shot แทนนะฮะสำหรับ Special เก็บ long shot ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ ครั้ง ต่อไปก็ Classic Classic เนี่ยของ Special และ Launcher เหมือนกันนะฮะก็คือเก็บสอง kill โดยที่ไม่ตายมี สาม ห้า สิบ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ ครั้ง Geometric ของ Special เนี่ยจะเป็นทำลาย Equipment Kill Stick หรือยานพาหนะมี ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบ ครั้งนะฮะ Equipment ใน Cold War ก็คือ ซี โฟร์ เนาะแล้วก็ถ้าเป็นใน Warzone ก็จะเป็น Claymore เอย ซี โฟร์ เอยแล้วก็ Proximity Mine เนาะ Kill Stick แล้วก็ Vehicle หลายแหล่นะฮะ ทั้ง Cold War ใน Warzone Flora ของ Special เนี่ย ก็คือยิงศัตรูโดยที่ศัตรูอยู่หลัง cover มี ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ ครั้งนะฮะ Science ของ Special น่ะอันนี้ก็คือทำลาย Kill Stick หรือไม่ก็ยานพาหนะของศัตรูเนี่ยสามอย่างในเกมเดียวนะฮะ ก็จะมี หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สี่ ห้า สิบ ครั้ง quest เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะ เราพังไป สาม อย่างใช่ไหม มันก็นับเป็น หนึ่ง ครั้ง แต่ถ้าเราพังไป หก อย่างมันก็นับเป็น สอง ครั้ง แต่ถ้าแบบใครที่พังไป เจ็ด อย่างอย่างเงี้ย มันก็ยังนับเป็น สอง ครั้งอยู่ถูกไหมพอเริ่มเกมใหม่ปุ๊บเนี่ย มันก็นับเป็นว่าเราพังไป หก อย่างใหม่เลยนะฮะ Psychedelic อันนี้ก็ข้ามไปเลย สเปรย์อันนี้ก็คือ quest kill ถูกไหม quest kill ของ Special เงี้ยแนะนำให้เล่น hardcore เพราะถ้าไปเล่นในโหมดปกติอย่างเงี้ยบางทียิงไม่ตายเว้ย แล้วบางตัวมันก็ใส่ Flak Jacket อีกไง ยิงก็ไม่เข้าอีก แล้วถ้าไปเล่นใน Warzone เนี่ย เผลอๆนัดเดียวก็มีไม่ตายด้วยนะ โดนเกาะก่อน หรือไม่ก็ยิงปุ๊บเนี่ย แจ็คพอตเจอบางตัวใส่ อี โอ ดี มา แต่ใน Warzone ส่วนใหญ่เขาใส่ Cobalt กันใช่ไหมถูกปะรู้สึกไม่ค่อยเห็นนะใส่ อี โอ ดี กันอะไอ้ Battle Hardened ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนใส่ด้วยว่ะ แบบน้อยคนเลยอะแต่เท่าที่ผมเล่นมาคือแบบน้อยครั้งอะโอกาสที่จะเจอคนใส่ทั้ง อี โอ ดี แล้วก็ Battle Hardened อะ Strafe ของ Special เนี่ย อันเนี้ยมันกลายเป็น long shot แทนเว้ย ผมบอกเลยนะระยะ long shot ของ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยไกลกว่า sniper มาก ถ้าใครอดทนได้ก็ลองทำดูนะ quest long shot ของ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ย แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆนะหัวกับเพื่อน สามสาม แล้วไปลง Hardcore Face Off นะฮะ map ที่แนะนำเลยของ Face Off อะ เค จี บี อันเนี้ยทำ long shot ของ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้อยู่คลาสสิกของ Special แล้วก็ Launcher เนี่ย ถ้าใน Cold War เนี่ยก็ Hardcore เลย เจอศัตรูหนึ่งตัวก็ยิงไปหนึ่งตัว เจออีกตัวก็ยิงไปอีกตัวนะฮะ หรือมันก็ศัตรูเดินมาเป็นกลุ่มก็ได้ เรายิงใส่ทีเดียวเลย แต่ถ้ากลัวยิงพลาดเนี่ย แล้วกระสุนหมดเนี่ยเอ่อ perk perk เอาเป็น Scavenger นะฮะ หรือไม่ก็ Gearhead ก็ได้ Fuel Upgrade ก็เป็น Assault Pack เวลากระสุนหมดเนี่ยก็จะได้เติมด้วย Scavenger ก็เก็บกระสุนจากศัตรูหรือไม่ก็เก็บจากศพเพื่อนนะฮะ ส่วน Gearhead ก็เอาไว้ recharge Assault Pack ได้เร็วขึ้น แต่ส่วนของ Warzone เนี่ย ถ้าไม่ยิงก็เอาปืนไปตบก็ได้เว้ย ถือว่านับเป็น kill เหมือนกัน แต่ใน Cold War มันตบช้าใช่ป่ะ แบบถือปืนตบปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะช้าเว้ยแต่ถ้าใน Warzone อ่ะมันเอาปืนตบเป็นของเล่นเลยปุ๊บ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 อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะ quest เนี่ยใน Warzone นะถ้าไม่ยิงก็เอาปืนไปตบดีกว่าไวกว่าเยอะจริงๆตบ สองสาม ทีมันก็ร่วงแล้วหรือมันก็อีกตัวหนึ่งยิงอีกตัวก็ตบเอาเอออย่างเงี้ย Geometric เนี่ยก็คือทำลาย Equipment Kill Streak แล้วก็ Vehicle ใช่ไหมไอ้ quest พวกทำลาย Equipment Kill Streak หรือไม่ก็ Vehicle อ่ะผมแนะนำอย่างนี้เว้ยเอา Perk Engineer มานะฮะจะได้เห็น Kill Streak ใน map แล้วก็มันจะขึ้น mark แดงๆ ตรง kill streak ของศัตรูด้วย Cold War เนี่ยผมแนะนำเป็นโหมด Fireteam Dirty Bomb คือโหมดนั้นเนี่ยมันมีทั้งมอไซค์มีทั้งรถ มีทั้งรถถัง มีทั้ง kill streak อะไรเต็มไปหมดเลย เวลาเราล่อนลงมาจากบนฟ้าอย่างเงี้ยกดกางร่มรัวๆไงพอกางร่มเสร็จดูใน map เลยว่าศัตรูมันขับมอไซค์หรือมันขับรถตรงไหนแล้วพอมันมีศัตรูขับรถเนี่ยเราก็หุบร่มแล้วก็รีบล่อนไปตรงนั้นเลยแล้วถ้าพอใกล้ถึงศัตรูที่ขับรถใช่ไหมล่ะก็กางร่มอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หุบร่มแล้วก็ยิงใส่รถของศัตรูเลยนะฮะหรือไม่ก็ล่อนมาจากบนฟ้าใช่ไหมถ้าศัตรูมันใช้ spy plane พอดีเราก็กางร่มก่อนแล้วค่อยล่อนใกล้ๆ spy plane ใกล้แบบไม่ต้องใกล้มากนะเพราะถ้าใกล้มากมันจะยิงไม่โดนเว้ยตัวเรามันจะร่วงลงไปก่อนให้เราอยู่เหนือ spy plane พอประมาณอ่ะแล้วก็ยิงใส่ spy plane เลยอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าล่อนลงมาแล้วยิง spy plane อ่ะ quest เนี่ยใน Cold War ผมแนะนำเป็น vehicle หรือไม่ก็ sentry gun ก็ได้ถ้าเล่นใน Fireteam Dirty Bomb ส่วนใน Warzone เนี่ยไอพวกรถยนต์ฮอ killstreak ก็นับนะฮะแต่ killstreak ที่ยิงได้ใน Warzone แล้วผมรู้สึกว่ามันน้อยนะเว้ยมีเอ่อ shield turret ละหนึ่งอ่ะที่ที่เรายิงได้อ่ะแล้วก็อะไรอีกวะที่เหลือมันก็คงไม่มีแล้วป่ะ killstreak ที่เรายิงได้ใน Warzone อ่ะนึกไม่ออกแล้วว่ะแต่ถ้าเล่นใน Warzone อ่ะก็หัวกับเพื่อนได้เหมือนกันนะฮะอยู่คนละตี้แล้วให้เพื่อนอ่ะขับรถมาแล้วเราก็ยิงใส่รถของเพื่อนที่อยู่คนละตี้เราฟอร่าอ่ายิงใส่ศัตรูที่อยู่หลัง cover ใน Cold War เนี่ยก็Nuketown hardcore เนาะแนะนำให้ยิงศัตรูที่มันอยู่ตรงหลืบๆอ่ะหรือไม่ก็อยู่ตรงมุมของบ้านอย่างเงี้ยเพราะบางทีมันจะมีศัตรูบางตัวที่มันชอบแอบดักรออย่างเงี้ยหรือไม่ก็ยิงศัตรูที่มันอยู่บนชั้นสองก็ได้ยิงอัดไปเลยเออส่วนใน Warzone ก็ยิงอัดศัตรูตรงหน้าต่างในบ้านนั่นแหละอ่าก็นับเหมือนกันแต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็หัวกับเพื่อนเอาก็ได้เพราะ quest เนี่ยกับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็ยากเหมือนกันนะยิงหลัง cover อ่ะแบบจะกะยังไงให้มันโดนไว้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเล่น hardcore ใน Cold War ผมก็ว่าง่ายกว่าหน่อยนะ Science ก็คือทำลายสามอย่างในเกมเดียวนะฮะของ Cold War เนี่ยแนะนำเป็น Fireteam เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เนี่ยถ้าชัวร์ๆเลยทำลาย vehicle ดีกว่าเพราะ vehicle เนี่ยเท่าที่ผมเล่นใน Fireteam มามันมีโอกาสมากสุดๆและ vehicle เนี่ยเพราะศัตรูมันขับไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยแล้วก็พวก killstreak ที่อยู่บนพื้นด้วยเอออันเนี้ยโอกาสง่ายกว่าหน่อยส่วนใน Warzone ก็เหมือนเดิมหัวกับเพื่อนเอาหรือไม่ก็ดักรอศัตรูที่มันขับรถมาก็ได้ซาเชลิกอันนี้ก็ double kill นะฮะเหมือนเดิมแต่ double kill ของไอ้พวก Launcher กับ Special เนี่ยแนะนำให้ยิงศัตรูที่มันมาเป็นกลุ่มหรือถ้าเป็น Warzone ก็ยิงศัตรูที่มันมาเป็นตี้ก็ได้โอเคมาถึงคลาสสุดท้ายกันทีนะฮะคลาสนี้เนี่ยเป็นคลาสที่ผมรู้สึกว่าผมทำนานที่สุดแล้ว Sigma สองเนี่ยอันเนี้ยผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ยแต่มีอยู่อันนึงที่ตั้งแต่ผมทำ quest ไอ้ Dark Matter Ultra เนี่ยผมรำคาญไอ้บ้านี่สุดละ อาร์ พี จี เจ็ด คือตั้งแต่ผมทำ quest เสร็จอะผมไม่แตะมันอีกเลย อูยิงยากมากใน Cold War คือถ้าเป็นปืนอื่นๆอะแค่ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงอย่างเงี้ยผมได้ลายทองไปแล้วนะเว้ย แต่ Sigma สองเนี่ยส่วนใหญ่ที่เสียเวลาก็เสียเวลากับไอ้พวก quest killstreak เนาะที่ทำลายพวกยานพาหนะอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่นานเว้ย แต่ อาร์ พี จี เจ็ด เนี่ยผมใช้เวลา สองสาม วันกว่าจะได้ทองไอ้บ้า เฮ้ยยา โอเค เดี๋ยวเริ่มกันที่ Sigma สอง กันก่อนเลย แต่บอกงี้ก่อนนะ Sigma สอง กับ อาร์ พี จี เจ็ด เนี่ย quest เหมือนกัน แต่จำนวนเก็บ quest skin Stealth Geometric แล้วก็ Flora ของ อาร์ พี จี เจ็ด เนี่ยน้อยกว่านะฮะ น้อยกว่า Sigma เพราะ Sigma เวลาเราล็อก killstreak หรือไม่ก็ Vehicle อย่างเงี้ยมันล็อกให้อยู่แล้วเว้ย เราเล็งปุ๊บเนี่ยพอมันล็อกให้เรายิงไปเลย กระสุนมันตามให้อยู่แล้วไง แต่ อาร์ พี จี เจ็ด อ่ะมันไม่ล็อกให้เว้ย มันเลยให้ทำน้อยกว่าเว้ย แต่มันยากกว่าไง ไอ้ quest ยิง killstreak ของ Sigma สอง ที่มันมากกว่า อาร์ พี จี เจ็ด มันกลายเป็นง่ายไปเลยไง แล้ว อาร์ พี จี เจ็ด ใน Modern Warfare อ่ะถึงมันจะให้ยิงพวก killstreak ไง แต่ผมรู้สึกมันยังง่ายกว่าไง เพราะ อาร์ พี จี เจ็ด ใน Modern Warfare อ่ะมันไม่ล็อกก็จริง แต่รู้สึกมันยิงตรงกว่าใน Cold War เว้ย แต่ อาร์ พี จี เจ็ด ใน Cold War อ่ะคือกระสุนเราเดาไม่ได้เลยเว้ย บางทีกระสุนมันอาจจะเฉไปซ้ายบนขวาล่างอย่างเงี้ย เหมือนกระสุนเป็นโรคอะกระสุนเป็นไบโพลาร์ อ่ะเอาของ Sigma กันก่อนแล้วกันเนาะ quest สเปรย์ของ Sigma ก็คือ quest kill เนาะเก็บ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ ตัวนะฮะ Stealth เนี่ยของ Sigma ก็จะเป็นทำลาย Equipment Kill Stick แล้วก็ Vehicle มี ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ ครั้งนะฮะ Classic อันนี้ก็ข้ามนะเพราะว่า quest เดียวกันกับ Special เลย Geometric เนี่ยอันนี้ก็คือทำลาย Kill Stick หรือยานพาหนะที่อยู่บนพื้นนะฮะก็จะมีทำลาย ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ ครั้งนะฮะ Flora อันนี้ก็คือทำลาย Kill Stick หรือยานพาหนะที่อยู่บนอากาศนะฮะก็จะมี ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ ครั้ง Science กับ Psychedelic ก็ข้ามเนาะเพราะ quest เดียวกันกับ Special ส่วนของ อาร์ พี จี เจ็ด เนี่ย ก็อย่างที่บอกเลย Stealth Geometric แล้วก็ Flora นะฮะ ที่จำนวนที่เราต้องเก็บ quest อะมันน้อยกว่า Sigma สอง ของ อาร์ พี จี เนี่ยทำลาย Equipment Kill Stick แล้วก็ Vehicle เนี่ย ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า Geometric เนี่ย อันนี้ก็คือทำลาย Garbage Kill Stick แล้วก็ Vehicle เนาะของ อาร์ พี จี เจ็ด เนี่ย ก็คือทำลาย ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ Flora ก็ทำลาย Kill Stick หรือยานพาหนะที่อยู่บนอากาศ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ครั้ง Quest Stealth เนี่ย อันนี้ผมข้ามไปเลยนะ เพราะว่าสมมติถ้าเราทำ quest ของ Geometric Flora แล้วก็ Science เนี่ย มันก็จะไปนับให้กับ quest ของ Stealth ด้วย เพราะ quest Stealth เนี่ย มันไม่ได้จำกัดไงว่าต้องทำลาย Aerial Kill Stick Aerial Vehicle หรือ Ground Based Kill Stick หรือ Ground Based Vehicle อย่างเงี้ย ก็คืออะไรที่ขึ้นชื่อเป็น Kill Stick หรือไม่ก็ Vehicle อะ Quest Stealth มันนับหมดเลยนะฮะ รวมถึง Equipment ด้วย Quest Geometric เนี่ยก็คือทำลาย Ground Based Kill Stick หรือ Vehicle ถูกไหม ถ้าใน Cold War ก็แนะนำเป็น Fireteam Dirty Bomb นะฮะทำลายพวกมอไซค์รถรถถังอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ สิ่งที่กัน อาร์ ซี เอ็กซ์ ดีนะฮะ ถ้าเป็นใน Warzone ก็คือจะเป็นพวกรถยนต์แล้วก็ shield turret เนาะที่เป็น kill streak แบบที่เรายิงได้อะของ Cigma ง่ายมากเลยถ้าเล่น Fireteam ใน Cold War กางร่มเสร็จดู map เลย เห็นศัตรูขับรถขับมอไซค์หุบร่มแล้วเล็งรอเลย พอมันล็อกก็ยิงไปเลย เอออย่างเงี้ยแต่ อาร์ พี จี ก็ทำอย่างเดียวกันกับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เลยรอให้ใกล้ถึงศัตรูก่อนแล้วค่อยยิง แต่ว่าของ อาร์ พี จี อ่ะเอ็งยิงเผื่อเวลาด้วยนะเว้ย เพราะอย่างที่บอกเว้ย อาร์ พี จี อ่ะมันไม่ได้ล็อกแบบ Cigma สองนะเว้ย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิงเผื่อเวลาด้วย แต่ถ้าใครทำ อาร์ พี จี อยู่ มันจะมีบุคคลบางประเภทเว้ย พอเรายิง อาร์ พี จี ไปใช่ป่ะ ไอ้บ้าเนี่ยไหนไม่รู้เอา Cigma สองยิงตัดหน้าเลย เออ มันมีบางคนที่มันทำ Cigma สองอยู่ด้วยไง เพราะช่วงที่ผมทำ อาร์ พี จี เนี่ยไหนจะเสียเวลากับไอ้ quest เนี่ยทำลายพวก killstreak เนี่ยยังต้องมาหงุดหงิดกับพวกที่มันทำ Cigma สองอยู่ด้วย <laughs> คือแบบโดนยิงตัดหน้าไปดื้อๆเลย แล้วก็ฟอร่านะฮะก็คือทำลาย killstreak หรือ vehicle ที่อยู่กลางอากาศเนาะ Cigma สองนี่ผมไม่ห่วงอยู่แล้วเพราะมันล็อกให้อยู่แล้วแต่ อาร์ พี จี อาร์ พี จี ช่วงแรกที่ผมทำ อาร์ พี จี Aerial Kill Streak อะนะก็ทำไปเถอะร่อนลงมาเสร็จรอไปใกล้ๆ spy plane พอจะใกล้เสร็จแล้วเนี่ยกะเวลาแล้วนะแต่ยิงปุ๊บ ยิงไม่โดน อย่างที่บอกเว้ยกระสุนมันไบโพลาหรือไม่ก็เหมือนเดิมเลย โดนไอ้พวกเอา Cigma ยิงตัดหน้าไว้ก่อน เล่นไป ห้า แมตช์ใช่ป่ะ แล้ว Fireteam ที่บอกอะแมตช์หนึ่งมันน่าจะสักประมาณ ยี่สิบ นาทีเว้ย ห้า แมตช์เนี่ย ผมยิง Aerial Kill Streak อะได้ไปแค่ลำถึงสองลำเองเว้ย จนผมไปลองเล่นใน Plunder ดู สรุปเล่นใน Plunder ง่ายกว่าเยอะ ง่ายไงรู้ป่ะ ไปลง Plunder แล้วรอฮอตอนท้ายของ Plunder อะแล้วเอา อาร์ พี จี อะเล็งยิงเลย ยิงสัก สี่ถึงหก นัดปุ้มเองได้แล้วหนึ่ง Aerial Vehicle เนี่ยแค่เนี้ยง่ายๆ ไปลง Plunder รับประกันเลยหนึ่ง map หนึ่งลำแน่ๆเว้ย หรือไม่ก็ตอนแรกอะไปเอาฮอก่อนเว้ย แล้วรอตอนท้ายๆแล้วพอ chopper มันมาปุ๊บเราก็ค่อยบินไปที่ใกล้ๆ chopper แล้วก็เอา อาร์ พี จี ยิงไปเลย เผลอๆยิงได้ สองสามลำเลย เพราะส่วนใหญ่ chopper ท้ายๆ Plunder มันไม่ค่อยมีใครสนใจอยู่แล้ว มันกระจายกระจายตาม map ไง หรือไม่ก็หัวกับเพื่อนใน Plunder เรากับเพื่อนอะไปเอาฮอมาเว้ย พอเอาฮอเสร็จแล้วก็นัดกับเพื่อนเลยว่าจะไปตรงไหน พอไปถึงที่นัดแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนขับฮอแล้วเราก็ยิงฮอเลยเว้ย อันเนี้ยก็คือนับเป็นหนึ่ง aerial vehicle เหมือนกัน เนี่ยแค่เนี้ยไอ้บ้าเอ้ยก็ทำใน Fireteam ตั้งนาน พอมันเล่นใน Plunder ง่ายกว่าเยอะ ถ้าทำ Plunder ตั้งแต่แรกเสร็จไปตั้งนานแล้ว เออ แล้วก็เวลาเอา อาร์ พี จี เนี่ยไปยิง chopper ใน Plunder แนะนำให้ใส่ Field Gauge Munition Box แล้วก็ใส่ perk Tune Up นะจะได้ recharge Field Gauge ไวขึ้น Science กับ Psychedelic ก็ค่าเหมือนกันเลย trick เดียวกับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะฮะ ก็นี่แหละทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ วิธีเก็บ Dark Matter Ultra ทั้ง Cold War และ Warzone แต่อย่างที่บอกเว้ย ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำในส่วนของ Cold War มากกว่า แต่ใน Warzone ก็ทำได้เหมือนกัน เออเว้ย ผมลืมบอกอยู่เรื่องหนึ่ง ถ้าจะทำลาย Dark Matter ก็ต้องได้ลาย Diamond ก่อน แล้วถ้าจะทำ Diamond เนี่ยก็ต้องทำ Gold ให้ได้ทั้งหมดในคลาสนั้นก่อนเว้ย ถึงจะได้ Diamond มา แต่คืองี้มันก็คล้ายๆกับ Modern Warfare เว้ย ปืนที่ทำเนี่ยก็คือทุกปืนยกเว้นปืนที่มาช่วง season หนึ่งก็คือจะมีหนึ่งเลยอ่ากอซ่า ไม่ต้องทำสองอ่า Mag สิบไม่ต้องทำสาม Street Sweeper ไม่ต้องทำแล้วก็สี่ Sledgehammer ไม่ต้องทำเหมือนกันสี่อย่างเนี่ยไม่ต้องทำทองเว้ยส่วนที่เหลือก็คือต้องทำทองทั้งหมดถึงจะได้ Dark Matter มานะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเรามาเจอกันกับปืน Street Sweeper นะหรือ Striker นั่นเองโอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ Blaze.